เอ่ม คลิปก่อนนะครับ ที่ผมได้ลงไปนะ บอกว่าการุณาทุกคนดูคลิปนี้ไง ไม่มีใครดูคลิปผมเลย มีแค่ห้าคนเองเหรอคุณผู้ชม แล้วคือห้าคนนั้นคุณก็ไม่คอมเมนต์กันด้วยแล้วประเด็นนะเออ เป็นอะไรที่แย่มากมีแค่คุณยูซีเอสองสามสี่แค่คนเดียวที่คอมเมนต์ แต่ก็ยังดีครับที่ไม่มีใครคอมเมนต์แต่ที่ผมเอิ่มมาเนี่ย ไม่ใช่พอแค่นั้นนะ ประเด็นคือทุกคนอยากให้ ประเด็นคือคุณนิวซีเอสสองสี่สี่เอางี้ดีกว่า ประเด็นคือคุณนิวซีเอสสองสี่สี่บอกว่าอยากให้แค่ Blox Fruits เออแปลกนะครับนะแสดงว่าช่องนี้ไม่มีใครดูอนิเมะกันเลยใช่ไหม โอเคครับ ถ้าไม่ดูก็ไม่ต้องดูนะครับนะ ก็ผมก็จะแค่ตามคำขอนะครับแค่ตามคำบอกแล้วกันเนาะก็จะแค่เรื่อยๆครับอยากให้แค่อะไรก็บอกกันได้นะครับโอเค เปิดตัวยังเป็นทางการเลยแล้วกันเนาะสำหรับโอเค กลับมาผม Dark Heart นะครับนะ วันนี้มาฟาร์มกันต่อนะครับในซีรีส์ของ Noob to Pro นะครับนะ ตอนนี้เราเลเวล แปดสิบเจ็ด เรียบร้อยแล้ว ผมว่าเราอีกไม่นานก็น่าจะไปเกาะในส่วนของเกาะน้ำแข็งได้แล้วนะ วันนี้น่าพอไปได้อยู่นะครับ ใช้ slingshot เอออ่ะโดนได้ด้วย เออ สุดยอดสุดยอดนะ ถ้าเกิดเราทำอย่างเงี้ย เออเออ shift lock ดีกว่า shift lock นี่ shift lock shift lock เออโดนแน่ร้อย เออ ไปนู่นเลยพวกเอง <laughs> เรียบร้อย โดนส่งไปนู่นเลยกีครับกลับมากันแล้วเนาะ กลับมากันแล้วใช่ไหมกลับมาก็โดนต่อนะเนี่ยพลังผลปีศาจมันแรงมากเลย เลยที่ผมชอบมากเลยนะ เออผมน่าจะใช้ผลไฟยาวๆเลยนะ แล้วก็เก็บตังค์ซื้อแบ็คเล็กด้วย ประมาณนั้นเนาะ คลิปนี้ผม ตั้งชื่อว่าอะไรเด็กคลิปก่อนผมตั้งชื่อว่าสั่งสอนคนกากใช่ไหมคลิปนี้ก็น่าจะแบบ ไปเกาะน้ำแข็งแล้วกันนะ ก็คลิปนี้ก็ต้องขออภัยอย่างหนึ่งครับเพราะว่าจะมีการ fast forward นะครับบางคนอาจจะแบบอ้าวพี่ไหนบอกว่าจะไม่ fast forward ไง ไหนบอกจะไม่ตัดไงแต่คือคุณผู้ชมให้ผมมันให้ทุกทุกคนมานั่งดูผมฟาร์มอย่างนี้มันก็ไม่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 สนุกใช่ไหมล่ะแต่ก็คงจะเป็นในส่วนของการ fast forward มากกว่านะก็คงจะไม่ใช่ในส่วนของการ skip นะครับเพราะถ้าเกิดผม skip ไปเลยหรือตัดไปเลยมันก็จะเป็นอะไรที่ไม่ดีเนาะ หรือถ้าเกิดเพราะบางทีคลิปมันยาวไปอ่ะคุณผู้ชมเออนะคุณผู้ชมก็ค่อยน่าเบื่อนะครับ ฉะนั้นก็ผม fast forward ไม่ค่อยนานหรอกแต่ถ้าเกิดคลิปมันไม่ยาวเกินไปเลยไปผมก็จะพยายามไม่ fast forward นะครับนะตามที่รู้ๆกันเนาะ เอ๊ะมาตอนนี้ผลไฟตอนนี้เราต้องอัดให้โดนกำแพงครับนะ จนกำแพงมันยังปลิวได้คุณผู้ชมเอาดิผลไฟมันโหดเกินไปยังจะกิ้งกันอีกนานไหมล่ะเออลงมา แล้วก็มาตายซะดีๆ เกมนายพวกนี้ไม่รักอ่าไม่รักตัวกลัวตายแล้วมันก็เป็นอะไรที่ดีนะครับนะผมว่าเลือดเราไม่ต้องไปอัพมันแล้วในตอนนี้นะเราอัพแค่ผลปีศาจไปอย่างเดียวเลยแล้วกันเนาะ โอเคครับบินไปกันเลย หลังจากที่เราบินได้นะครับเราต้องข้าสบายขึ้นมาเลยเนาะ แล้วก็บินไปบินมาได้เออนะก็รับ quest ได้บินมารับ quest ได้นะครับนะ โอเคเราก็จะรับ quest ของ Desert Officer ไปนะผมไม่รู้ว่าต้องเลเวลเท่าไหร่ถึงจะทำให้พวกนั้นตีไม่เข้าเนาะแต่ว่าเอาสักห้าเวลก็น่าจะพอนะ หรือไปตอนเวลเก้าสิบเลยแล้วกันนะเพราะว่าผมก็ว่าไม่น่าที่จะโดนมันกระทืบได้ง่ายขนาดนั้นหรอกนะ สำหรับผมเนาะ เออเล็งจากตรงนี้ เออโดนนะครับนะ เออ เออ เรียบร้อยแล้วก็ขั้นแรกก็ต้องตรงนี้ก่อนแล้วก็เล็งดีๆเล็งดีๆให้มันโดนพื้น ปิวกันกันน่ะ มันมาไปจากข้างบนได้ไงคุณผู้ชมเห็นว่าเมื่อกี้ คือผลไฟมันเป็นอะไรที่ นะก็จะเกรียนๆอย่างเงี้ยแหละนะคุณผู้ชม อือตายหมด เกียร์แล้วก็เราจะรอมันเกิดใหม่กันนะ เกิดหรือยังเกิดยังเกิดเถอะนะ ขอร้องรีบเกิดรีบเกิดรีบเกิด เกิดได้แล้วล่ะโอเคเกิดละ แล้วก็จะรวบมา สี่ตัวไปเลยดีไหมเออสี่ตัวมันก็น่าจะดีกว่านะเอาไว้ฟาร์ม mastery เลยนะ นึกซะว่าฟาร์ม mastery แล้วกันนะ โอเคครับแล้วก็เออ เออ มันก็ยังปิวอยู่ดีคุณผู้ชม ผมไม่รู้จะทำไงวะ อย่ากระจัดกระจายถ้ามันปิวมันไม่กระจัดกระจายผมจะไม่ว่าเลยนะถ้ามันปิวมันกระจัดกระจายคุณผู้ชม นะ ก็คือฟาร์มง่ายเว่อร์ๆครับนะในตอนนี้เนาะ candy ผมมีเท่าไหร่แล้วเอ่ยผมน่าจะเอา candy ไปแลก เอ เอ็กซ์ พี คูณสองน่าเป็นอะไรที่ดีนะครับผมนะแต่ไม่แลก อี พี นี้แล้วกันเนาะ โอเคแค่เข้ามาที่ Desert Adventure เหมือนเดิม แล้ว Desert Officer ครับนะแล้วก็จะใกล้ไปถึงเลเวลเก้าสิบแล้วนะ ก็ผมก็คงที่จะตัดนะตัดไปตอนที่ไปถึงก่อนนั้นเลยเนาะเพราะให้มานั่งดูตอนผมขี่เรือก็ไม่รู้ว่าจะดูไปทำไมกันใช่ไหมล่ะ นะ เออ ไม่ถึงเหรอหรือไม่โดนไม่โดนมากกว่าแหละ หรือไม่ถึงแล้วนี่ไม่ถึงเหรอเพราะผมรู้นะ โอเคครับนะเมื่อกี้ผมพูดอะไรเข้าใจกันไหมคุณผู้ชมฮะเมื่อกี้ผมรู้สึกว่าผมพูดนัวมากเลยนะได้ยินกันไหมใช่ไหม ผมว่าจะได้ยินกันนะครับนะ ไม่ใช่แค่ได้ยินต้องเข้าใจด้วยนะ โอเคครับ ถ้าเกิดมันทำอย่างนี้ โอ้โหแล้วมันโดนแค่นั้น คุณผู้ชมนะ แล้วเหลือเราก็ต้องพังขึ้นต่อเอ่อใส่มันอีกสัก ไม่สิ อ้าว ไหน โอเคครับตาย มาครับใกล้ๆเลเวลเก้าสิบกันเรียบร้อยแล้วนะ จุดที่น่ารำคาญในการลงคลิปที่สุดไม่ใช่ตรงไหนครับคือการพิมพ์ชื่อคลิปครับใช่ครับซึ่งกว่าที่จะคิดชื่อคลิปได้แล้วก็กว่าจะพิมพ์ออกมาได้นี่มันก็แย่นานเนาะ สำหรับผมนะรู้สึกว่าน่ารำคาญที่สุดแล้วน่ารำคาญกว่าตัดต่อ โอเคครับ มา อื อ แล้วก็ ส่งมันไป ให้มันกลับมาโอเคกลับมากันแล้ว มีใครไม่กลับมาไหมยังไม่มีเนาะดี นี่ damage แรงมากนะผลไฟนะ นี่จะแป๊บแป๊บจากสี่หมื่นตอนนี้มีหกหมื่นเรียบร้อยแล้วซึ่งถือว่าค่อนข้างจะฟาร์มเงินไวพอสมควรเนาะ ก็เออใช่ผมหวังว่าทุกคนที่จะดูคลิปนี้นะครับจะดูจนจบนะเพราะว่าถ้าเกิดใครที่ดูมาถึงจุดนี้ครับยินดีด้วยครับผมจะบอกอะไรสักอย่างให้นะ คุณนิวซีเอสสองสี่สี่ครับคุณได้โอกาสใหม่แล้วครับโอกาสใหม่ของคุณนั่นก็คือ ผมจะ มีการพูดคุยกันใน Discord ครับแต่ไม่ใช่วันนี้นะครับนะ จะเป็นในส่วนของ วันพรุ่งนี้นะครับนะ รายละเอียดไงแจ้งอีกทีนะครับนะแต่ว่าก็คงจะเป็นวันพรุ่งนี้เนาะ ประมาณนั้นนะครับผมก็จะเล่นเกมอะไรก็ตามใจพวกคุณเลยครับนี่คือโอกาสที่สองของคุณแล้วนะเออคุณนิวนะฉะนั้นก็กรุณาถ้าเกิดดูมาได้ถึงจุดนี้ก็เท่ากับว่า คุณจำไว้นะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะแจ้งรายละเอียดอีกทีนึงเนาะว่ายังไงครับแต่ว่าค่อนข้างที่จะรับประกันได้ว่ามีนะแต่อย่าไปหวังสูงนะว่ามันจะมีร้อยเปอร์เซ็นต์ครับไม่ คุณผู้ชมครับให้ผมขับเรือกากานี้ไปมันก็ยังไงอยู่เนาะ basic ไป basic ไปเออนะ มันก็น่าจะเร็วกว่าใช่ไหมเออเนี่ยเร็วกว่าเยอะเลยโอเคครับ ก็แปลว่าแต่ไปเลยแล้วกันเนาะโอเคครับอย่าลืมนะครับพรุ่งนี้มาดูคลิปด้วยนะครับนะเดี๋ยวผมจะประกาศอีกทีนึงเนาะเกี่ยวกับการพูดคุยกันใน Discord ครั้งที่สองของช่องเรานะครับนะ ก็ตัดไปกันเลยแล้วกันเนาะโอเคครับตัดไปกันเลย ทุกคนครับพอผมมาถึงตรงนี้ผมก็เพิ่งตระหนักได้นะครับว่าผมโง่ขนาดไหนครับ ผมบินได้นี่ว่ะ แล้วซื้อเรือไปแล้วด้วยอะแต่ว่าผมไม่ผมพอผมซื้อเรือปุ๊บแล้วก็กำลังออกเรือปุ๊บเท่านั้นแหละขี่ไม่ได้ประมาณนิดนึงอะนึกออกแล้วเนาะกลับมาเป็นบินเลยเร็วกว่าเยอะนะครับนะนี่เป็นร้านขายดาบซึ่ง shut up นะครับเราไม่เอาเนาะโอเคครับ ไอ้เจ้าบ้านี่ก็เอาไว้ทำโยรุ วี สองครับก็ไม่ต้องสนอะไรนะก็จะมีคนที่ให้ทำ quest ของ ชายแชง ทำ quest แชงอะอยู่นะคนทำ quest แชงซิกแมนอะซิกแมนอ่ะนี่ไงซิกแมนนะครับนะมันก็บอกว่าฉันหิวฉันหิวฉันหิวเนาะนั่นไง <laughs> ฉันหิวน้ำนะ นั่งมาอยู่เป็นชาตินะแล้วคือ ไม่ตายเหรอ เอ้ยยอดมนุษย์ปะเนี่ยโอเคครับเอาโซสโนแบนดิตมาดีกว่าเนาะผมคิดว่า เราไม่น่าจะสามารถที่จะ ได้ง่ายกันนะฮะซึ่งในเซิร์ฟตอนนี้เขาก็จะดุเดือดนะครับในเรื่องของการแชทนะ <laughs> โอ้ยเนาะ เอาเดี๋ยว เวลเก้าสิบตรงปุ๊บก็ฟาร์มได้เลยเหรอ อ๋อโอเคครับเออดีดีดี ผม ลืมไปเลยเนาะเพราะว่าสมัยก่อนเอ้ยตอนที่ผมผมไอ้นี่ไงฟาร์มแบบต้องเลเวลเท่าไหร่เท่าไหร่ถึงจะเป็นโลเกียชินไง เข้าใจใช่ไหมเออ ซอเกิดครับทำไมเราต้องไปครับเราไม่มีทางไปอยู่แล้วนะสำหรับซอเนาะ เพราะว่าไอ้นี่ครับไม่ใช่ผลเว้ย ซอมันให้ผลที่ไหนวะคุณผู้ชม พวกนี้บอกผลเกิดเออเอาตัวติดอีก สักตรงนี้แล้วกัน เย้ตายหมดนะครับนะ บอสบอสนะครับนะ ไปหาดีไหมไปก็มีแต่ตายนะครับนะเดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่าใช่ครับไปก็มีแต่ตายนะครับนะดูจะฆ่าหัวแล้วนะครับ เกครับ แล้วก็จะปล่อยให้เขาใช้ฝีปากแบบสู้กันแบบโอ้โห เอ็ม แอล จี สุดๆกันไปนะซึ่งผมจะไม่เกี่ยวเรื่องเรื่องของนี้นะครับผมจะไม่เกี่ยวเนาะ เราจะร่วมมาห้าตัวเช่นเคยครับทำไมถึงร่วมมาห้าตัวครับสาเหตุไม่มีอะไรมากนะครับ เราจะฟาร์ม mastery ได้ไวที่สุดนะครับถ้าเกิดเราร่วมมาห้าตัวนะครับผมแล้วคือมันก็ไม่โดนอีกแล้วโอ้ย อือ เอาจริงนะพวกนั้นมาบอกกระจอกเอาจริงๆมันกระจอกทั้งหมดในเซิร์ฟเนี่ยครับเซิร์ฟนี่มีแต่คนกระจอกครับนายดูสิค่าหัวมาถึงล้านทุกคนนะ ถ้าเกิดผมเอา ไอ ดี เก่ามานะผมจะเอา ไอ ดี เก่ามากระทืบพวกมันให้ยับเลยนะใครที่ ไม่ใช่ ไอ ดี เก่าเป็น ไอ ดี หลักนะพูดผิดนะครับขออภัยนะ เออโอเคยังไม่ตายสองตัวนี้แล้วก็ไฟ bullet เข้าไปนะครับนะ เอ้ย รอดมาได้อีกตัวหนึ่งเหรอโอเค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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเคกันนะ นั่นน่ะนั่นเอาอีกแล้วโอ้ย ไปโอเค โอเคกันมาเราเดินมาที่วิลเลจเจอร์ใหม่แล้วก็เราก็จะมาฟาร์มกันเลยนะวันนี้เอาสัก เออผมอยากรู้ว่าถ้าจะรับ quest อันนี้ได้ต้องหนึ่งร้อยใช่ไหมแล้วเยติก็หนึ่งร้อยอ้าวหนึ่งร้อยห้าเองเหรอ เยติมันเลเวลเท่าไหร่อะ เยเยติเลเวลเท่าไหร่ เยติเลเวล หนึ่งร้อยสิบอ๋อก็คือมันให้ต่ำกว่านะเราลองมา โซโล่บอสหน่อยดีกว่านะครับนะอืม แป๊บเดียวอะนะเยติก็แบบโดนไปยับยับแล้วคุณผู้ชม ที่ผมจะมาโซโล่นี่ไม่ใช่เอา อี เอ็กซ์ พี หรือมา test อะไรนะครับผม เดี๋ยวนะ แล้วผม ลืม set spawn เหี้ยเหลือเกินครับคุณผู้ชม ลืม set spawn อีกนะครับนะงั้นก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสวยแล้วเมื่อกี้คุณผู้ชมได้ยินเสียงผมหรือเปล่า ได้ยินเสียงผมหรือเปล่าครับคุณผู้ชมเมื่อกี้ เมื่อกี้ผมพูดเบาไปอ่ะขออภัยนะ ก็เอาเป็นว่าก็ขอ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่า ผมลืม set spawn ครับผมนะ โอ้โหแย่มากเลย ไม่เป็นไรครับ อืม ห้องนี้มันโซเข้าไปได้นะ นี่ครับมันสามารถโซเข้าไปได้นะ ถ้าเกิดเรามีโซเนาะโอเคครับก็สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ